สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว วงการเศรษฐีต้องสะเทือน ห้าราศีนี้เฮงนานถึงปีหน้า คลิปนี้นะคะมาเปิดคนดวงเฮงที่จะเฮงตั้งแต่สงกรานต์ปีนี้ ยาวไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะ เรียกได้ว่าทำอะไรก็สำเร็จโดยง่าย เพราะว่าดวงของท่านเปิดแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นดวงปังระยะยาวค่ะ ต่อจากนี้จะทำอะไรก็เฮงก็ปังสมใจหมายเลยนะคะ ก่อนอื่นในทุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกที่มีเกณฑ์เฮงยาวหลังสงกรานต์เลยนะคะ ราศีแรกก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์โดดเด่นมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน มีโอกาสประสบความสำเร็จสมดังใจหมาย เพราะว่าดวงมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าโยกย้ายไปทำในตำแหน่งอื่นๆ เรียกได้ว่าหลังสงกรานต์ดวงชะตาจะดีขึ้นมากๆ เพราะดวงชะตามีเกณฑ์รับทรัพย์ หลังจากสงกรานต์ปีใหม่ไทยผ่านไปแล้ว ฐานะทางการเงินจะขยับขึ้นไปอีกขั้นนะคะ มาต่อกันที่ราศีที่สองเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ชาวราศีเมษดวงชะตาดีนะคะ ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝน มีความสุขสมหวังมาเยือนในชีวิตแล้วค่ะ โดยเฉพาะของเรื่องการงาน มีโอกาสเจริญก้าวหน้า สมหวังในเรื่องงานไกลเกินฝัน ช่วงนี้ผ่านมาอาจจะมีอะไรหน่วงๆ เพราะว่าเจอปัญหาเยอะ แต่ตอนนี้อุปสรรคปัญหาจะลดลง ส่วนเรื่องการเงิน ชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีเรื่องของเงินทอง ถ้ายิ่งค้าขายจะยิ่งดี เพราะจะมีกำไรจากการขายมากขึ้นด้วยค่ะ มาถึงราศีถัดไปคือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ชาวราศีเมถุนถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี มีโอกาสสมหวังสมใจในสิ่งที่ปรารถนามากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนจะมีการเปลี่ยนแปลงกำลังมาเยือน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนการโยกย้าย หรือว่าการเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ภายในองค์กร จะมีโอกาสได้ผลตอบแทนในรูปแบบของเงินทอง สมกับที่เหน็ดเหนื่อยมานาน หากวางแผนเก็บเงินให้ดีๆ งานนี้มีลุ้นรวยขึ้นได้ด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ หลังจากสงกรานต์ผ่านไปแล้ว ชีวิตของท่านที่เกิดราศีมีน เหมือนจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ การขยับขยายการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น หากใครรู้สึกท้อแท้ ก็ขอให้ตั้งต้นรีสตาร์ทใหม่อีกครั้ง เพราะต่อจากนี้ไปชีวิตจะดีขึ้น แต่ชีวิตจะวุ่นวายกับหลายเรื่อง จะมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไข ในเรื่องการเงินของชาวราศีมีน จะมีโอกาสรวยมากขึ้น ฐานะดีขึ้น มีโอกาสได้จากการค้าขายมากมายเลยล่ะค่ะ มาต่อท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมค่ะ ดวงชะตาโดยรวมถือว่าดีขึ้นมาก เพราะว่าดวงมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน หากใครทำการค้าการขาย ก็จะมีโอกาสสมหวัง แต่จะเหนื่อยหน่อย เพราะจะมีลูกค้าเข้ามาจนรับออเดอร์แทบไม่ทันค่ะ ในด้านการเงินของชาวราศีธนูถือว่าดีขั้นสุด เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ดวงขึ้น จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะทุกอย่างเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง ห้า ราศีที่มีเกณฑ์เฮงนาน เฮงยาวถึงปีหน้ากันเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ